สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้อากาศดีๆนะฮะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะ วันนี้เข้าสวนนะ ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำการปลูกข้าวโพดในกระถาง นะครับ เป็นข้าวโพดที่ สีสันสวยงามนะครับ ผมไปตลาดแล้วก็ได้ซื้อมานะครับ นี่นะครับ เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวซูพรีมนะ สีสันคุณผู้ชมดูฝักของเขาจะจัดจ้านมากนะครับ ซื้อมาในราคา 20 บาทนะครับ สำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์นี้นะครับ การเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ 62 ถึง 65 วันนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้มานะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เมล็ด ในซองนี้นะครับ การเพาะกล้านะครับ ผมได้ทำการ เพาะใส่ถุงดำไว้นะครับ โดยการผสมดินนะฮะกับแกลบนะก็ ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะ แล้วทำการหยอดเมล็ดลงในถุงเลยนะครับ แบบนี้นะ ถุงละ 1 เมล็ด 1 เมล็ด อัตราการงอกของเขาก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ต้นประมาณนี้ครับ ต้นกล้านะ คุณผู้ชมดูนะครับ ไม่ ต้องให้เขาโตจนเกินไปนะครับ ก็สามารถย้ายปลูกได้แล้วนะครับ สำหรับนะครับวิธีการนะขั้นตอนการปลูกก็เตรียมดินใส่กระถาง ผมใช้เป็นกระถาง 12 นิ้วนะครับ โดยใส่หน้าดิน 1 ส่วนนะครับ แล้วก็แกลบขี้หมูหมักอีก 1 ส่วนนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการลกน้ำไว้นะฮะ1คืน หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ใช้ช้อนนะครับ หรือใช้วัสดุนะฮะที่คุณผู้ชมนะครับมี ขุดหลุมลงไปนะครับ พอที่เราจะเอา ต้นกล้านะข้าวโพดลงไปได้นะครับ หลุมก็ ต้องวัดนะครับกับ ถุงเพาะกล้าของเรานะฮะว่าคุณผู้ชมจะ ขุดลงไปลึกเท่าไหร่นะครับ ถุงเพาะกล้าที่ผมใช้นะครับ ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็จะขุดหลุมให้ใหญ่นะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้แกลบหมักขี้หมูนะครับ ลงไปรองก้นหลุม สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ ต้นข้าวโพดกล้าข้าวโพดของเราได้ กินนะฮะช่วงที่เขาเริ่มจะ รากจะเดินนะฮะ นะประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับดึงถุงออกนะครับ โดยการ ใช้มือจับแล้วก็ดึงที่ก้นถุงนะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้นะครับรากของเขายังจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่เราก็สามารถดึงได้นะฮะ นี่นะครับ นี่ไม่ค่อยเยอะนะ นี่นะครับ ถุงเพาะกล้านะฮะก็ ใหญ่นะ เดี๋ยวจะหาเล็กกว่านี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราเอาลงนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ให้ดิน ถุงเพาะชำกับดินที่กระถางเสมอกันนะครับหรือให้ดินในถุงเพาะชำนะครับลงไปลึกหน่อยนะอย่าให้โคนเขาโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าโผล่ขึ้นมาจะทำให้ต้นของเขาไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาลมพัดนะทำให้ต้นหักนะครับการเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้แกลบ หมักขี้หมูนะครับโรยไปที่ในกระถางอีก ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1กระถางนะครับ ส่วนกระถางต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมนะเราทำการ ใช้ช้อน ขุดหลุมลงไปนะครับให้ ลึกพอประมาณนะครับเหมือนเดิมนะครับโดยครั้งนี้นะครับผมจะทำการเอาดินนะที่ถุงเพาะชำออกนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง ขุดหลุม ให้ ลึกจนเกินไปนะครับนี่นะครับดินจะมีความร่วนซุยนะครับ ใช้ดินนะครับผสมแกลบก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ต้องเป็นแกลบ เก่าๆนะครับเพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะ ใช้แกลบขี้หมูนะครับ รองก้นหลุมลงไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะทำการดึงนะฮะแบบนี้ครับดึง นะฮะเพื่อให้ เขาออกมาได้ง่ายๆนี่นะคุณผู้ชมดูรากของเขาจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะต้นเขายังเล็กอยู่นะครับย้ายปลูกช่วงนี้พอดีนะครับ กะดูนะครับต้นประมาณนี้นะในนี่นะครับเอาดินออกนะ รากของเขาจะไม่มีรากแก้ว นะทะลุลงมานะครับนี่นะฮะ เอาดินออก นี่นะครับแบบนี้ นะครับนี่รากของเขาก็จะประมาณนี้ครับ นะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็นี่นะครับเอาลงไปเลยนะครับ กลบดินนะใช้มือกดนะฮะนิดหน่อยนะครับรอบๆโคนต้นของเขานะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะกดแบบนี้ให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องกดให้แรงมากนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วย แกลบหมักขี้หมูนะครับนี่นะมีแกลบด้วยเป็นแกลบเก่านะครับแล้วก็ขี้หมูที่หมักนะครับไว้นานมาก นี่ครับใส่ลงไปนะครับประมาณนี้นะก็ทำเหมือนกันนะทุกๆกระถางนะครับหรือทุกถุงปลูกนะครับคุณผู้ชมไม่ใส่กระถางก็ ใส่ถุงปลูกก็ได้นะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้หลังจากนั้นก็ทำการรดน้ำปกติเลยนะครับรดไปทุกๆเช้าเลยนะครับตอนนี้เขาจะ ยังดูดน้ำไม่เก่งนะเราก็รดทุกเช้านะครับ นี่นะครับรดไปเยอะๆเลยนะครับให้ท่วมไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับข้าวโพด เขาทน น้ำได้ดีนะครับปลูกช่วงหน้าฝนเขาจะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ รดน้ำไป นะแต่ถ้าเป็นช่วงที่เขาเริ่มจะ มีดอกนะครับแล้วก็เริ่มติดฝักนะคุณผู้ชมต้องรดน้ำเช้าเย็นนะครับอย่าให้กระถางของเขาแห้งจนเกินไปนะฮะ จะทำให้ฝักของข้าวโพดนะครับ ให้ผลผลิตไม่ดีนะครับคุณผู้ชม ส่วนกระถางนะครับเราต้องตั้งให้เขาโดนแดดทั้งวันนะครับไม่ให้โดนแดดลำไรลำไรนะคุณผู้ชมต้องตั้งเขาไว้กลางแจ้งนะครับให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะครับจะเป็นการดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับวิธีการปลูกข้าวโพดในกระถางง่ายๆนะครับให้คุณผู้ชมลองเอาไป ลองปลูกที่บ้านนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยปลูกนะครับลองดูครับ ครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ